มาดูกันที่กิจกรรมของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กันบ้างค่ะ มีการจัดกิจกรรม Women Bike ปี 3 ปั่นสุขกาย ทำบุญสุขใจใส่ใจสิ่งแวดล้อม เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้มีการเชิญชวนคนรักสุขภาพมาร่วมกิจกรรม Women Bike ปี 3 ค่ะ ซึ่งนำโดยนายแพทย์อรุณกิจมหาตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ ก็ร่วมในการ เปิดงานและก็ปล่อยตัวนักปั่นโดยรับเกียรติจากคุณสิรินุชสวัสดิ์ธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ มาร่วมปั่นในครั้งนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี สาวๆค่ะที่เป็นผู้หญิงรักสุขภาพ แล้วก็ผู้ชายก็มีนะ
อืม
ร่วม 200 ชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการปล่อยตัวกันไปช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้ายังเช้ามืดอยู่เลยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ โดยใช้ระยะทางทั้งสิ้น 25 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
ปั่นไปตามเส้นทางหาดใหญ่มุ่งสู่พื้นที่ตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ ก็เป็นการจัดปั่นจักรยานท่องเที่ยวชมวิถีชุมชนและธรรมชาติ แล้วก็มีการแวะชมวัดต่างๆในพื้นที่ที่เป็นเส้นทางผ่านด้วย โดยเริ่มต้นที่วัดคลองแหค่ะ วัดคูเต่า วัดนารังนก แล้วก็ยังมีกิจกรรมสันทนาการนะคะ เวลาที่แวะจอดตามวัดต่างๆด้วย เพื่อเป็นการผ่อนคลายจากความเมื่อยของการปั่นนะคะ ในระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรด้วย นอกจากนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมปั่นยังได้มีโอกาสร่วมกันมอบชุดยาสามัญให้กับ 4 วัดในพื้นที่ก็คือวัดคูเต่า วัดนารังนก วัดท่าเมน และก็วัดม่วงค่อม วัดม่วงหอมขอไปค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเส้นทางปั่นของกิจกรรมปั่นเมื่อวานนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมปั่นก็ยังได้ร่วมกิจกรรมอย่างที่เห็นในของน้องทราย
ค่ะ
เป็นกิจกรรมถอดล้อจักรยานค่ะ ที่ตัวเองใช้อยู่ มาใช้เป็นอุปกรณ์ในการแข่งขันกีฬา อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร กลิ้งล้อเหรอ หรือว่าล้อกลิ้ง
หมุนล้อหรือเปล่า
ไม่รู้สิ คือจะเห็นเลยค่ะว่าบางท่านเนี่ยที่ไม่เคยเล่นแบบนี้ในวัยเด็กเนี่ยทำไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
แต่คนที่เขาเคยเล่น อันนี้ดู อันนี้เนี่ยไม่ชำนาญค่ะ
อันนี้ได้
ก็มีแบบฉีกออกนอกเส้นทาง
<laughs> ออกนอกเส้นทาง
อันนี้ก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่ แต่มีบางท่านค่ะที่เขาเล่นอย่างแบบเคยเล่นมาก่อนอย่างดูอย่างนี้ อันนี้เห็นไหมคะ ก็มีบางท่านที่แบบเคยเล่นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พอที่จะ มีความ เป็นมืออาชีพพอสมควร
ตอนถอดมานี่ไม่เท่าไหร่สงสัยตอนใส่กลับเข้าไปนี่สิ
อันนี้ก็ต้องดูค่ะว่าจะมีความชำนิชำนาญกันแค่ไหน
แข็ง แข็งแรงดีหรือเปล่าจะปั่นปั่นไปล้อแซงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าล้อรถที่ถอดออกมานี่ก็เป็นล้อรถของพี่ๆเขาเองนะ
ค่ะ
เพราะว่าถอดออกมาได้ก็ต้องใส่กลับไปได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเชิญชวนนะคะให้นักปั่นเนี่ยได้ร่วมกันชมวิถีชาวบ้านริมคลองอู่ตะเภาค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณเส้นทางที่ขับผ่าน และก็ยังมีการแวะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะในจุดที่เขามีการขับรถปั่นเส้นทางผ่านกันด้วยซึ่งบอกว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนการก่อสร้างอาคารเรียนให้กับเด็กพิเศษที่โรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิจังหวัดสงขลาแล้วก็ทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะที่ไปร่วมกันปั่นร่วมทำบุญให้กับโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าใครที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยติดตามปีหน้าเลยค่ะเพราะกิจกรรมจะจัดขึ้นปีละ1ครั้ง
ค่ะ ใครที่อยากไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ไปออกกำลังกายแบบนี้หรือว่าไปร่วมทำบุญก็รอติดตามปีหน้าจะได้มีการนำมาให้คุณผู้ชมได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมกันอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ